แสงตะวัน แสงจันทร์แสงดาว พลาวพลาว เป็นประกาย แต่ตัวฉัน เป็นเพียงแสงไฟ ใกล้ริบหรี่ อยู่ในแสงเทียน เจ็บปวดทั้ง กายและใจ เป็นเพราะชาย คนนั้น
คนไหนครับ
ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับฉัน ดังใจฉันใกล้ดับพร้อมกับแสงเทียน อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉัน ได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร
เธอมาในชุดหุ่นไล่กา
จริงสิฉัน มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม จริงใจ จะโทษเขา ไปทำไม ทำไมไม่โทษตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอม ปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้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 ทำไม อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ
เจ็บตรงไหนครับ
เจ็บเพียงไหน ตอบฉัน ได้ไหม ว่าฉันผิดอย่างไร จริงสิชีวิต มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม จริงใจ จะโทษเขา ได้ยังไง ทำไมไม่โทษ ตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอม ปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้ เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม อยากให้ แม่รู้ ว่าฉัน เจ็บตรงไหน ตอบฉัน ได้ไหม ว่าฉัน ผิดอย่างไร อยากให้เธอรู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉัน ได้ไหม ว่าฉันผิด
ไหนว่าจะถอดขนตาไงฮะ
ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด
ผิดตรงไหนครับ
ผิด อย่างไร
โอ้โห ขอบคุณค่ะ ความจริงนะแม่น่าจะให้พี่โต้งเนี่ยร้องตั้งแต่ตอนกลางๆนะคนจะได้เห็น
ใช่ครับ
ขา
แม่ลืมไปว่าลูกแต่งตัวสวยน่าจะโชว์มาตั้งนานแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวถ้ามีอีกหนูจะแต่งเบากว่านี้
เหรอคะมีอีก
ค่ะหนูจะแต่งเบากว่านี้
ค่ะ
เอาพี่หมูสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่นั่งฟังกันจนจบเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณท่าน ทุกท่านนะคะขอบเราเหลืออีกเพลงหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณมณฑลกลับปทุม ขอบคุณนาวาอากาศเอกพิเศษมนูอยู่อ่อน คุณยงยศแสงไพบูลย์คุณชาลีเมตไตร คุณจิรวัฒน์ท้วมนาคนะคะ คุณสมชายธนอุสุมาน และก็คุณสุรพลยุทธนนท์นะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณมากและกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่ท่านจะต้องดูแลศาลาเนี่ยนะคะ จนกว่าพวกเราจะกลับเนี่ยนะคะ แม่คิดว่านี่แม่พูดกับแป๊ะนะลูกนะ แม่คิดว่าไม่มีใครที่จะทำให้ลูกขนาดนี้ นักดนตรีนักร้องทุกคนเนี่ยมาร้องให้ลูกฟังรักลูก แล้วก็ถือว่างานทุกงานที่ทำให้เนี่ยนะคะทำให้แป๊ะอย่างดีที่สุดนะคะ แม่หวังว่าลูกก็จะไปอยู่ในภพภูมิที่ดี เป็นเทวดาที่ไปสร้างความบันเทิงอยู่บนฟ้านะลูกนะ เราจะจากกันอีกด้วยเพลงหนึ่ง ซึ่งระลึกถึงคุณสมบัติเมธานีนะคะ พรุ่งนี้ก็ครบรอบวันเสียชีวิตครับ3 ปี ด้วยเพลงนางในฝัน เป็นเพลงที่คุณสมบัติรักที่สุดค่ะ เชิญฟังค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะลาจากกันด้วยเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจกับเราตลอดทั้งรายการเลยนะคะ ขอบคุณครอบครัว รักทองด้วยนะคะ ที่ แม่อยากได้อะไรก็ได้อย่างที่แม่ต้องการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องกลับเรียนนะครับว่า